ยิปปี้
ไม่ถูก
แอดมินแอดมิน
อะไรอย่างนี้
ไม่รู้ แต่อย่าไปสนเลย
ไม่เจอคนขาย
โอ้ยแหลก
โอ้แม่คุณไม่ของค่ะ คุณว่างขาย
มะม่วงเหรอ
ไม่ว่างขาย
อืม ซึ่งจากเงินหนึ่งพันล้านในวันนั้น ทำให้ตอนนี้ เหลือเงินอยู่แค่เก้าร้อยล้านเพราะโดนละลายจากแอดมิน
เลยจากแอดมิน
แอดมินละลายเงิน
มัน
ไอ้โดนโบดซ่อมอันนี้มันไม่โดนวะ
คุณละลายมาก
ทำไมมันมีแต่อันนี้ไม่โดนสถานะกับคนอื่นวะ ไม่ หกร้อยล้าน เว้ย อย่างขายบัง เกนดวบดวบดวบ เฮ้ย master master โคตรเยอะ นี่มันศูนย์รวม master สปริงเกอร์ ซื้อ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  อู้ master โอ้ยมีกี่อันแล้วอ่ะ เว้ย มี master อยู่ในตรงไหนวะ หา master ไม่เจอ โอ้ mango นี่ master มีหก
แล้วก็
เอ้ย มีหก master สปริงเกอร์
คนไม่สี่
มีสี่เหรอ
ใช่สี่แล้วจะตัวเอง
โอ้ยมีหกอ่ะอืมคิดมาก
ไม่เด็ก
ว่าจะเลี้ยงตัวไหนไปใส่ดีโอเคเลี้ยงนกฮูกแล้วกัน
เลี้ยงที่เลย
ผักเก่าไม่มีแล้วเนี่ยไม่ได้มาจากเพื่อนเพื่อนไปบิดคนอื่นมา ไม่บอกชื่อหรอก อืม ว่าเหลือแค่แปดร้อยล้านแล้ว
ไม่ได้ นี่เล็กไม่ได้เลย
เน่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 อ่านมันมันแกะขึ้นมาเวิร์มอะไรจะมาโชว์
เฮ้ย
ปุ๊บเนี่ยอืม เดี๋ยวนะ
เฮ้ยนี่มันสีเนี่ย ไม่เป็นสี
กี่กิโลวะ
เนี่ยเลยนี่
เบื่อ
สี
อือฮึ
สี
โอ้ยแอดมินโยนอะไรมา โอ้
ด้วยฟัง
สถานะอหย่างวะ สถานะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ บอลวะอะไร
ไม่ใช่ผมเหมือนเลยเนี่ย ไม่จะเดิน
บาสเกตบอลไม่บาสเกตบอลเป็นลูกส้มๆมันคืออะไร ก็ไม่รู
ไม่ดีฟุต้บอล
จำไม่ได้
ฟุตบอล
อันนั้นเห็นแล้ว บูชาบูชาแอดมินอยู่ไหนเนี่ย ไว้แอดมิน ไว้แอดมินบูลลี่อ่ะถือไมค์จีจีไว้เบอร์นิ่งบัตร
มันก็อยู่ในฟุตบอลด้วย
มันออกเสียงว่าบัตรหรือออกเสียงว่าบัตรวะ แต่น่าจะออกเสียงว่าบัตร โอ้ยชูกายเปิ้ล โอ้ยทัว
ว้าว
โอ้ถั่วระดับพลาสติกก็มาโกโก้อันนี้ไร้สาระปัญญาอ่อนข้ามมันไป ข้ามโกโก้ไปไม่ซื้อ ซื้อไปราคามันก็ไม่ดีหรอก เอาไว้ทำปืนช็อกโกแลตอย่างเดียวก็พอ มะพร้าวก็ โอ๊ยมะพร้าว มะพร้าวต้องทำ quest มันมี quest เก็บสิบมะพร้าว อันนี้เก็บไว้ แอปเปิลก็เก็บ ต้องเก็บไว้ pumpkin อันนี้ก็ตอนปลูกไอ้แก้วมังกรก็ต้องเก็บ ต้องเก็บไว้ องุ่นผลไม้ดี มะเขือเทศ อืม
ก็เดิน
อืม
เก็บมะพร้าว
โอ้อันนี้มี quest เก็บสตรอเบอรี่
เก็บมะพร้าวแล้วก็เก็บแอปเปิ้ล
โอ้ย
แอปเปิ้ลไม่รู้เลย ไม่ได้เก็บแอปเปิ้ลหรอเก็บเลย
วายแอดมินเร็วๆดิ ประทานพรอะไรก็ได้มาเหอะ พออะไรก็ได้ประทานพรมาเถอะ ที่ประทานพรมาก็พอ ขอเป็นพรดีๆ เอาแบบแบบแบบยังไงดี
เก็บ
อยู่ดีๆต้นใหม่ก็มาแล้วก็แบบ ต้นใหม่ขายห้าพันล้านอันแบบเนี้ยเออ อะไรอ่ะ
ได้
ไม่อะไรก็ไม่รู้
เอาไปได้
สัตว์เลี้ยง
นี่สัตว์เลี้ยงเลย
กับเมล็ด เฮ้ยพี่ได้เมล็ด เมล็ดอีหยังวะ
ไม่ได้ ไม่ได้
ได้เหรอ พี่จะลองปลูกดู
ไม่ไม่เคยไม่เคยเห็น
แล้วก็สัตว์เลี้ยงอันนี้ อ๋อมีเลขแปดสิบเจ็ดแบบนี้ ชัดเจน สัตว์เลี้ยงตัวนี้ น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ทำให้ติดสถานะ เก็บบอลโตไปก่อน ดี ต็อก รีสต็อก อยากเจอเจนเดลอะ
ก็คือ
ดีเจนเดลผู้มาดี
ไป
ไปไหน
อยู่เป็นไง
เออว่ะอีเวนต์ไปแล้ว ไม่นะ
อีเวนต์ไปโคตรช้า เนอะ
นี่ใส่ raptor จริงด้วยเนี่ยทำไมมันช้าจัง ถอด raptor แล้วใส่ใหม่ดีกว่า
คือที่รดน้ำขายอยู่ รดน้ำ
เนี่ยหลักการแล้วว่าถอด raptor แล้วใส่ใหม่ เพราะว่า มันวิ่งไม่เร็วเลยต้องถอด raptor แล้วใส่ใหม่ มาวินมี raptor ไหม
แรปเตอร์
จะขอ raptor โอ้ย ดูดีเลย
มันไม่มีแรปเตอร์
รออัปเดตและคูกมารหัสนี้จะมีมูลเมลอน แล้วเมื่อรหัสนี้มีมูลเมลอน รหัสนี้ จะเป็นสุดยอดรหัส
อย่างเงี้ย
เพราะว่ามันมีสปริงเกอร์มาสเตอร์หกอัน อุ้ย
เออ
อุ้ยใหญ่กว่าของมาวินอีก ว่าใหญ่กว่าของมาวินอีก ต้นเท่าเนี้ย ต้นติ๋งนึง
อีเวนต์
ต้นเอาเท่าก้อนขี้
ไม่ใช่บ้า
อะไรพี่บอกสวนเนี้ยสวนคนนี้เนี่ย ดูต้น โอ้ต้นมะม่วง
ทำไมมัน
ต้นหมามุ้ย
เอ้าทำไมมันเดินช้าจังอ่ะ ไม่ได้เดินเร็วมันเดินช้า
เพราะวินไม่มี raptor พี่ขอ raptor ได้ไหมพี่จะ trade เพราะ raptor มันทำให้วิ่งไว พี่จะ trade raptor
แรปเตอร์ไม่มี
พี่ต้องการ raptor หรือไม่งั้นก็เอาลิปสติกมา
ไม่มีเลย
อืม ใช้บอลโต
ว่ามันโตเลยว่ะ
บอลโตไม่
มันที่ตม
ไม่เสียบอลโตเพื่ออะไรแบบนั้นแน่นอน
มันที่ตมอ่ะ
โบเนกาวินอามาลาบูวินตะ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 ซาควาล่า
Ooday ถ้าวันนี้ปูมาเราจะวางปู
ปู
ไม่ว่าใคร
แปลว่ามาวินเป็นโจร
ไม่ใช่มันเป็นคน ถ้าวันนี้ปู Ooday จะเอาไหม
เอา
โอเค
เชงคู ตุงตุงซาโฮลาทริมปีทรัมเป เออ อันนี้สงสัย มาสักกะพักหนึ่งแล้ว
ทำไมมันทำแบบนี้มาวะ ทำไมมันทำมา
มาสงสัยผม อันนี้เป็นเรื่องที่ผมสงสัยมาก
มันทำมาไหม
ว่าเงียบ
ไม่ได้สเปรย์
แบน
พูด ไม่ควาย
อ้าววินด่าพี่พี่จะแบนมาวิน
เออ ดักจริงๆเนี่ย
งั้นวินก็ด่าที่อื่น วินต้องด่าข้างล่าง
ทำไมมัน แต่
เฮ้ย
ในแต่โมอย่างกับนายครับ แต่โมเป็นนายครับครับ
มาวินเงียบๆ ตู้ดูดู
ไปซื้อมา
มาวินเงียบๆ
ไปซื้อน้ำไหม
แต่เงียบๆก่อน แต่ทำไมมันมีสองคนวะ อ๋อมาวินกับก็อดซิลล่า มีก็อดปีล่า มารอลุ้นอีเวนต์ โอ้ไม่ปิดประตูวะ เออ พี่ก็หลุด อะไรอ่ะ หลุด เสียใจ หลุดได้ไง
ไม่ได้ไปสวนใคร
ผิดอะไร
สวนใคร
หลุดได้ไงเสียใจแล้วผิด
ไปสวนใคร
ไม่รู้
สวนมาวิน ใช่ไหม
โกบอากาเฮน
ไว้เชียร์การดินดินดินนุ่นดินดินดินดัง
โกบอากาเกน
เฮ้ยเสือกเรือเหรอ
โกรบอาคาเคน
กี่คนอ่ะ
มีห้าคน
เอาเอา บอกคนบ้า มันจะพูดให้ไม่ได้พูดให้คนเดียว
เอาแล้วใกล้แล้ว รีสต็อก
ของนี้ค่ะไหม
ไม่รู้ ไม่มี เอา
อีเวนต์อะไรวะ
อุ้ยแต่ว่ามี อุ้ย
เฮ้ย
คิซุเนะแบบใหม่เอาหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยหนึ่งเปอร์เซ็นต์
หาง่ายขึ้น
ไม่คงไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะ
สิหูบอ อ๋ออันนั้นเหรอ เล่นยังไง
ว่าของมันเยอะกว่าอีก นี่
อืม มันคืออะไร
ตัวเนี่ยของมันนะ ว่ามันจะเข้าอยู่ เข้าไปมั่วๆเลยนะ
มันทำอะไรได้
มันเข้าไปนะ อีมันอะไรวะ
สิหูบอ แล้วของที่ขายมี
เออ มันชนอะไรเนี่ย
เงียบๆ จะโอ้ my god ทำไมโอ้ my god พี่แบนนะ เฮ้ยเหนื่อยใจ
เจอของ